เพราะพระองค์ถักทอให้ฉันได้มีชีวิต ทรงอภัยที่ฉันผิดพลั้งและพลาดไป พระองค์สอนให้ฉันเข้าใจ ในความรักพระองค์ที่มั่นคงไม่มีวันผันแปร เพราะพระองค์เปลี่ยนความอ่อนแอให้เข้มแข็ง ไม่ใช่ฉันแต่เป็นเรี่ยวแรงของพระองค์ ในความรักฉันไม่ต้องกลัว แม้จะหนักเท่าใด เชื่อว่าพระองค์จะนำให้ผ่านพ้นไป ความรักพระองค์ที่มั่นคงโอบล้อมฉันทุกเวลา และไม่มีใครเทียบกับพระองค์ที่ทรงยอมตายเพื่อฉัน ในอดีตที่ผ่านพ้นมา วันข้างหน้าที่จะพบเจอ ไม่มีสิ่งไหนจะทำให้แยกจากรักพระองค์ เพราะพระองค์เปลี่ยนความอ่อนแอให้เข้มแข็ง ไม่ใช่ฉันแต่เป็นเรี่ยวแรงของพระองค์ ในความรักฉันไม่ต้องกลัว แม้จะหนักเท่าใด เชื่อว่าพระองค์จะนำให้ผ่านพ้นไป ความรักพระองค์ที่มั่นคงโอบล้อมฉันทุกเวลา และไม่มีใครเทียบกับพระองค์ที่ทรงยอมตายเพื่อฉัน ในอดีตที่ผ่านพ้นมา วันข้างหน้าที่จะพบเจอ ไม่มีสิ่งไหนจะทำให้แยกจากรักพระองค์ ไม่มีสิ่งไหนจะทำให้แยกจากรักพระองค์ ไม่มีสิ่งไหน จะทำให้แยกจากรักพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับพบกันอีกครั้งนะครับในรายการมานาจานใหญ่ วันนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวกันในกิจการบทที่สิบสี่หวังว่าพี่น้องคงจะเตรียมพระคัมภีร์เตรียมสมุด เตรียมปากกาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะอ่านกิจการบทที่สิบสี่ด้วยกันครับ
กิจการบทที่สิบสี่ เปาโลกับบารนาบัสที่เมืองอิโคนียูม ที่เมืองอิโคนียูม เปาโลกับบารนาบัสเข้าไปในธรรมศาลาของพวกยิวเช่นเคย กล่าวสั่งสอนอย่างจับใจ จนพวกยิวและพวกกรีกจำนวนมากเชื่อถือ แต่พวกยิวที่ไม่เชื่อ ก็ยุยงพวกต่างชาติให้มีใจคิดร้ายต่อพวกพี่น้อง ฉะนั้นท่านทั้งสองจึงอยู่ที่นั่นเป็นเวลานาน ประกาศด้วยใจกล้าหาญเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระองค์ทรงรับรองคำแห่งพระคุณของพระองค์ โดยทรงทำหมายสำคัญ และการอัศจรรย์ด้วยมือของท่านทั้งสอง แต่ชาวเมืองนั้นแตกเป็นสองพวก พวกหนึ่งอยู่ฝ่ายพวกยิว และอีกพวกหนึ่งอยู่ฝ่ายพวกอัครทูต เมื่อพวกต่างชาติและพวกยิวร่วมกันกับผู้ปกครองบ้านเมือง คิดจะทำร้ายและเอาก้อนหินขว้างเปาโลกับบารนาบัส ท่านทั้งสองทราบแล้ว จึงหนีไปที่แคว้นลิคาโอเนีย ไปยังเมืองลิสตรา เมืองเดอร์บี และชนบทรอบๆ และประกาศข่าวประเสริฐที่นั่น เปาโลและบารนาบัสที่เมืองลิสตราและเดอร์บี ที่เมืองลิสตรา มีชายคนหนึ่ง นั่งอยู่ใช้เท้าไม่ได้ เขาเป็นง่อยตั้งแต่กำเนิด และยังไม่เคยเดินเลย คนนั้นนั่งฟังเปาโลพูดอยู่ เปาโลจึงจ้องดูเขา เห็นว่ามีความเชื่อพอที่จะได้รับการรักษาโรค จึงร้องสั่งด้วยเสียงดังว่า จงลุกขึ้นยืนตรง คนง่อยนั้นก็กระโดดขึ้นและเดินไป เมื่อฝูงชนเห็นสิ่งที่เปาโลทำ จึงพากันร้องเป็นภาษาลิคาโอเนียว่า พวกพระแปลงเป็นมนุษย์ลงมาหาเราแล้ว เขาทั้งหลายจึงเรียกบารนาบัสว่าพระซุด และเรียกเปาโลว่าพระเฮอร์เมส เพราะเปาโลเป็นคนพูด ปุโรหิตประจำรูปพระซุด ซึ่งตั้งอยู่หน้าเมือง จูงโคและถือพวงมาลัยมายังประตูเมือง เพื่อถวายเครื่องบูชาร่วมกับฝูงชน แต่เมื่ออัครทูตบารนาบัสกับเปาโลได้ยินอย่างนั้น จึงฉีกเสื้อผ้าของตน วิ่งเข้าไปท่ามกลางฝูงชนร้องว่า ท่านทั้งหลายทำไมจึงทำเช่นนี้ เราก็เป็นคนธรรมดาเช่นเดียวกับท่านทั้งหลาย และมาประกาศข่าวประเสริฐ ให้ท่านหันกลับจากสิ่งไร้ประโยชน์เหล่านี้ มาหาพระเจ้าผู้ทรงพระชน ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกและทะเล รวมทั้งสิ่งสารพัดซึ่งมีอยู่ในที่เหล่านั้น ในยุคก่อนๆ พระองค์ทรงยอมให้ประชาชาติต่างๆ ประพฤติตามทางของพวกเขา แต่พระองค์ไม่ได้ทรงขาดพยานในเรื่องคุณความดี คือทรงให้ฝนตกจากฟ้า และทรงให้เกิดผลตามฤดู ทรงให้พวกท่านอิ่มเอมด้วยอาหารและความชื่นบานในจิตใจ แม้จะกล่าวคำเหล่านั้นแล้ว อัครทูตก็ยังห้ามฝูงชน ในการถวายเครื่องสักการะบูชาแก่ท่านทั้งสองได้ยาก แต่มีพวกยิวบางคนมาจากเมืองอันทิโอกและเมืองอิโคนิยูม เมื่อชักชวนฝูงชนได้แล้ว พวกเขาก็เอาหินขว้างเปาโลและลากท่านออกไปจากเมือง คิดว่าท่านตายแล้ว แต่พวกสาวกล้อมท่านไว้ แล้วท่านก็ลุกขึ้นเข้าไปในเมือง วันรุ่งขึ้น ท่านจึงไปยังเมืองเดอร์บีกับบารนาบัส กลับมายังเมืองอันทิโอกในซีเรีย ท่านทั้งสองประกาศข่าวประเสริฐในเมืองนั้น และนำคนจำนวนมากมาเป็นสาวก แล้วจึงกลับไปยังเมืองลิสตรา เมืองอิโคนิยูม และเมืองอันทิโอก ท่านทั้งสองทำให้บรรดาสาวกมีจิตใจเข้มแข็งขึ้น และหนุนใจพวกเขาให้ดำรงอยู่ในความเชื่อ โดยกล่าวว่า เราจะต้องทนความยากลำบากหลายอย่าง ในการเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้า เมื่อท่านทั้งสองแต่งตั้งผู้ผู้ปกครองในคริสตจักรแต่ละแห่งแล้ว ก็อธิษฐานและถืออดอาหาร เพื่อมอบพวกเขาไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่พวกเขาเชื่อถือนั้น ท่านทั้งสองจึงได้ข้ามแคว้นปิซิเดีย มายังแคว้นปัมฟิเลีย เมื่อกล่าวพระวจนะของพระเจ้าในเมืองเปอร์กาแล้ว จึงลงไปยังเมืองอัทาลิยา แล้วโดยสารเรือจากที่นั่นไปยังเมืองอันทิโอก คือเมืองที่มอบท่านทั้งสองไว้ในพระคุณของพระเจ้าให้ทำงาน ซึ่งก็ได้ทำสำเร็จแล้วนั้น เมื่อมาถึง ท่านทั้งสองก็เรียกประชุมคริสตจักร และเล่าให้ฟังถึงมหกิจทั้งปวง ซึ่งพระเจ้าทรงทำร่วมกับท่านทั้งสอง และเล่าถึงการที่พระองค์ทรงเปิดประตูความเชื่อแก่พวกต่างชาติ แล้วท่านทั้งสองก็อยู่ที่นั่นกับพวกสาวกเป็นเวลานาน
หวังว่าพี่น้อง จะได้รับข้อคิด จากการอ่านกิจการบทที่ สิบสี่ นะครับ พี่น้องครับในการรับใช้พระเจ้า ในการประกาศข่าวประเสริฐของเราใน บริษัทของเรา ในสถานที่ที่เราทำงานอยู่ ก็อาจจะมีการข่มเหง เล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น ซึ่งด้วยคำพูด หรืออะไรก็ตาม เราก็คงต้องอดทนและก็แสดงชีวิต อยู่ต่อไปในสถานที่แห่งนั้นเพื่อจะทำให้คน ที่นั่นได้เห็นถึงความรักของพระเจ้าในชีวิตของเรา แต่ถ้าเกิดการข่มเหง รุนแรงขึ้น ซึ่งอาจจะ เป็นอันตรายเหมือนที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเปาโลและ บารานาบัสที่เมืองอีโคโนยูม เราก็จะต้องขอสติปัญญาจากพระเจ้า ว่าในสถานการณ์นั้นๆในบริษัทในที่ทำงาน ที่กำลังมีการ ข่มเหงเราอย่างรุนแรงจนอาจจะถึงขั้นใช้กำลังทำร้าย เราควรจะตัดสินใจอย่างไร เราควรจะยืนหยัด ต่อสู้อยู่ที่บริษัทนั้นต่อไป หรือเราควรจะลาออกจากบริษัทนั้นและไปทำงานและประกาศในที่อื่น ไม่มีสูตรตายตัวนะครับพี่น้องว่าจะเป็นอย่างไรแต่เราจะต้องอธิษฐานแสวงหาการทรงนำจากพระเจ้า พี่น้องครับจริงๆแล้วในเมืองอีโคโนยูมที่เราได้อ่านไปสักครู่นี้ เกิดผลมาก และพระเจ้าก็รับรองด้วยหมายสำคัญด้วยการอัศจรรย์ต่างๆมากมายมีคนเชื่อพระเจ้าเยอะจากการประกาศของเปาโล และบารานาบัสแต่ก็มีการข่มเหงเยอะด้วยเช่นเดียวกันและเมื่อการข่มเหงนั้นจนถึงขั้นจะใช้กำลังจะเอาก้อนหินขว้างเปาโล กับบารานาบัสให้ตายจนถึงชีวิต เปาโลและบารานาบัสก็เลยตัดสินใจ ออกจากเมืองอีโคโนยูมและหนีไปอยู่ที่เมืองลิสตาและเมืองเดอร์บี และที่เมืองลิสตาและเมืองเดอร์บีนี้เองก็ทำให้เกิดการ ประกาศข่าวประเสริฐเกิดขึ้นและก็มีคนเชื่อพระเจ้าอย่างมากมายเช่นเดียวกันที่เมือง ลิสตาและเดอร์บีแล้วก็เกิดคริสตจักรเกิดขึ้นลองคิดดูนะครับถ้าเปาโลกับบารานาบัสไม่ฟังเสียงพระเจ้าและก็อยู่ต่อที่เมืองอีโคโนยูม ก็คงจะไม่เกิดคริสตจักรเกิดขึ้นที่เมืองลิสตาและเมืองเดอร์บี เหมือนกับที่เกิดขึ้นในกิจการบทที่แปด ข้อที่หนึ่งซึ่ง เมื่อคริสเตียนจำนวนมากถูกข่มเหงที่กรุงเยรูซาเล็ม ก็มีคนอยู่สองพวกด้วยกัน พวกผู้นำก็ยืนหยัด ต่อสู้ ประกาศข่าวประเสริฐต่อไปที่เมืองเยรูซาเล็ม แต่พวกสมาชิกพี่น้อง หลายคนก็ได้อพยพออกจากเยรูซาเล็มหนีการข่มเหง ออกไปที่แคว้นยูเดียและแคว้นสมาเรีย และ ประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าในที่ที่เขาออกไปนั้น พี่น้องครับบางครั้งการหนีก็ทำให้แผนการของพระเจ้า ขยายได้อย่างเช่นกรณีนี้เห็นไหมครับเขาหนีออกมาจาก อีโคโนยู ก็ไปขยายงานของพระเจ้าที่ลิสตาเดอร์บี กิจการบทที่แปดข้อหนึ่งเขาหนีออกมาจากเมืองเยรูซาเล็ม ก็ไปขยายงานของพระเจ้าที่ยูเดียและสมาเรียดังนั้นบางครั้ง การ หนีการย้ายถิ่นย้ายที่เพราะถูกการข่มเหงที่รุนแรงก็อาจจะเป็นแผนการของพระเจ้าเพื่อให้เราไปประกาศในพื้นที่ใหม่ๆได้ แต่ต้องมีแต่ บางครั้งการหนีก็ จะทำให้แผนการของพระเจ้า ล้มเหลวได้เช่นเดียวกัน เช่น กรณีของโยนาที่พระเจ้าต้องการให้ไปประกาศที่เมืองนีนเวแต่ว่าไม่อยากไปประกาศที่เมืองนีนเวก็จะหนี ก็เกือบที่จะทำให้แผนการของพระเจ้าล้มเหลวแต่ในที่สุดแล้วพระเจ้าก็ไปพาเขากลับมา ประกาศข่าวประเสริฐที่นีนเวและทำให้คนนีนเวกลับใจใหม่ทั้งเมืองและรอดพ้นจากการพิพากษาไปได้นั้นบางครั้งการหนีการย้ายที่ก็เนื่องจากการข่มเหงก็ทำให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จและบางครั้งการหนีการย้ายที่ก็ไม่ทำให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จเราก็ต้องเป็นไงครับ อธิษฐานแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้า เป็น กรณีกรณีไปไม่ได้เป็นสูตรตายตัว ในข้อที่ยี่สิบเอ็ดและข้อที่ยี่สิบสองเราเห็นว่าเมื่อผู้นำรับใช้พระเจ้าอย่างเข้มแข็ง ไม่กลัวอุปสรรค ไม่กลัวปัญหาไม่กลัวการข่มเหง จะหนุนใจผู้ตามให้เข้มแข็งขึ้นในการติดตามและรับใช้ พระเจ้า สมาชิก หลายคนในเมืองลิสตาในเมืองเดอร์บี เป็นผู้เชื่อพระเจ้าใหม่ๆแต่เขาเห็นชีวิตของเปาโลกับบารนาบัสซึ่งไม่เกรงกลัวอันตรายและประกาศข่าวประเสริฐกับเขาแม้ถูกข่มเหง ได้กลายมาเป็นผู้นำคริสตจักรในเวลาไม่นานเลยครับ ในข้อยี่สิบสาม เปาโลกับบารนาบัส เมื่อท่านทั้งสองได้เลือกตั้งผู้ปกครองสาวกไว้ในทุกคริสตจักร และได้อธิษฐานและถืออดอาหารฝากสาวกไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าที่เขาเชื่อถือนั้น เปาโลกับบารนาบัสตั้งผู้ปกครองไว้ในคริสตจักร ใหม่ๆ เหล่านี้ซึ่งเมื่อนับอายุผู้ที่เชื่อแล้วน่าจะไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ปี แต่พวกเขาถวายตัว รับใช้พระเจ้า จากผู้เชื่อใหม่ กลายเป็นผู้นำ ทุ่มเทให้กับพระเจ้า อย่างรวดเร็วภายในเวลา หนึ่งถึงสอง ปี เพราะอะไรครับ เขาเห็นแบบอย่างของการทุ่มเทในการรับใช้พระเจ้าของเปาโลและ บารนาบัส ผู้นำเป็นแบบไหน ก็จะ ผลิตสาวก แบบนั้น ถ้าเราอยากให้สมาชิกของเราอยากให้ลูกแกะในคริสตจักรของเรารับใช้พระเจ้า ทำงานหนัก ทุ่มเท ถวายตัว ผู้นำ จะต้องรับใช้พระเจ้าทำงานหนัก ทุ่มเท ถวายตัวให้สมาชิกเห็นก่อนเหมือนที่เปาโลและ บารนาบัสทำให้พี่น้องที่เมืองลิสตาเมืองเดอร์บีเมืองอีโคนิยุมเป็นตัวอย่างทำให้พวกเขาถวายตัวรับใช้พระเจ้าอย่างเข้มแข็ง ในหนึ่งโครินโตบทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งอาจารย์เปาโล คนเดียวกันนี้ก็ได้เขียนจดหมายไปถึงพี่น้องโครินธ์และบอกว่า ท่านทั้งหลายก็จงเลียนแบบข้าพเจ้าเหมือนที่ข้าพเจ้าเลียนแบบพระคริสต์ สมาชิก เขาจะมองดูชีวิตและงานรับใช้ของผู้นำ ถ้าสมาชิกเห็น การรับใช้ของผู้นำ เห็นชีวิตของผู้นำทุ่มเทให้กับพระเจ้าเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าแน่นอนครับเขาต้องเลียนแบบอยู่แล้ว เราอยู่ใกล้ คนแบบไหนเราก็จะกลายเป็นเหมือนคนแบบนั้น เหล็กรับเหล็กได้ฉันใด คนหนึ่งก็รับเพื่อนของตนได้ฉันนั้นเมื่อผู้นำทีมผู้นำของคริสตจักรรับใช้พระเจ้าอย่างเข้มแข็งเอาจริงเอาจัง สมาชิกทั้งคริสตจักรก็จะรับใช้พระเจ้าอย่างเข้มแข็งเอาจริงเอาจัง เลียนแบบผู้นำดังนั้น ถ้าสมาชิกของเราไม่ได้รับใช้พระเจ้าอย่างเข้มแข็งไม่ได้เอาจริงเอาจังเราอาจจะต้องลอง พิจารณาชีวิตและงานรับใช้ของเราว่าเราได้ทุ่มเทเราได้เป็นแบบอย่าง กับสมาชิกแล้วหรือยังอันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่า สมาชิก เห็นชีวิตของเรารับใช้พระเจ้าอย่างเข้มแข็ง และเขาจะต้องเข้มแข็งอย่างนั้นทุกคนก็อาจจะมีบางคน แม้จะเห็นผู้นำทำงานหนักทุ่มเทเข้มแข็งแต่เขาก็อาจจะไม่ได้ทุ่มเทเหมือนผู้นำก็ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเช่นนั้นคือ เมื่อเราเข้มแข็งเมื่อเราเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าเราจะถ่ายทอดสปิริตนี้ลงไปในคริสตจักรของเราเขาจะเข้มแข็งเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าเหมือนกับเรา ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่ทำให้เราเห็นว่าเราจะตอบสนองต่อการต่อต้านอย่างรุนแรงในพื้นที่ที่เรารับใช้อยู่ได้อย่างไร โดยการถามต่อพระองค์ บางกรณีเราจะต้องยืนหยัดต่อสู้ต่อไป แต่บางกรณีเราต้อง อพยพออกจากที่นั้นย้ายที่ทำงานจากที่นั้นเพื่อไปแหล่งอื่นที่จะเป็นการขยายงานของพระเจ้าเหมือนกรณีของเปาโลและบารนาบัสให้เราใช้สติปัญญาจากพระเจ้าแต่ไม่ใช้สูตรในการตัดสินใจเราสรรเสริญพระเจ้าและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่เจ็บไข้ได้ป่วยพี่น้องไม่สบายให้เอามือวางตรงจุดที่ท่านไม่สบาย พระคัมภีร์บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บ เมื่อเราสั่งโรคภัยไข้เจ็บจะหายออกจากเราไปและถ้าความเจ็บปวดนั้นเกิดจากอุบัติเหตุมันก็จะหายไปเช่นเดียวกัน เมื่อเราสั่งแล้วเราจะแสดงความเชื่อด้วยการกระทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนอาเมนไหมครับพร้อมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเราสั่งให้ความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นในร่างกายของทุกคนที่ฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่ ไม่ว่าอยู่ที่ใดในโลกนี้ก็ตามสิทธิอำนาจไม่ขึ้นอยู่กับระยะทาง จงหายเป็นปกติความเจ็บป่วยจงหายไป ถ้าเป็นเกิดจากอุบัติเหตุความเจ็บป่วยจงหายไปเช่นเดียวกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขยับดูนะครับ ขยับซ้ายขยับขวาทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อน ขอพระเจ้ารักษาท่าน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องซึ่งกำลังทำงานขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องซึ่งกำลังหางานขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่ทำธุรกิจไซด์ไลน์ทำธุรกิจต่างๆเพื่อจะ ดูแลตนเองและครอบครัวให้สามารถจะดำรงชีวิตอยู่ได้ในช่วงเวลา เศรษฐกิจหลังยุคโควิดนี้ขอพระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับท่านให้ท่านมีความหวังให้ท่านมีกำลังใจมืดมิดก่อนฟ้าสางเดี๋ยวก็สว่างมันจะไม่เป็นอย่างนี้ตลอดไปวันหนึ่งพระเจ้าจะยกท่านขึ้นสูงเป็นหัวไม่เป็นหางจะเดินสูงขึ้นทางเดียวไม่ตกต่ำลง ขอพระเจ้าอวยพรครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้รายการมานาจานใหญ่สวัสดีครับ